พี่ตูนเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีบุตรแล้ว และพี่ตูนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่แคลเซียมในร่างกายของตัวเองจะถูกดึงออกไป แต่ว่าเราก็พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆที่ดีในท้องตลาด เพื่อมาเติมเต็มทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะช่วยให้กระดูกแข็งแรง ผิวพรรณดูดี พี่ตูนก็สรรหามาหมด แต่วันนี้ค่ะ พี่ตูนได้พบกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ล่าสุดนี่คือ HoriCollagen ค่ะ HoriCollagen นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของบำรุงกระดูกโดยตรง เป็นคอลลาเจนที่เกี่ยวกับกระดูกโดยตรง และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้นะคะ เขามีผงกระดูกอ่อนปลาฉลาม ซึ่งสามารถที่จะบำรุงกระดูกของเราโดยตรงเลย วันนี้พี่ตูนได้ค้นพบนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม HoriCollagen ตัวนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยทำให้สาวๆ หรือว่าคุณแม่หลังคลอดทั้งหลายนะคะ มีกระดูกที่แข็งแรง ไม่เจ็บออดๆแอดๆ เหมือนที่พี่ตูนเคยเป็น แล้วก็วันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ HoriCollagen นะคะ ไม่เพียงแค่บำรุงกระดูกได้อย่างเดียว แต่ยังช่วยในเรื่องของผิวผมและเล็บที่แข็งแรงขึ้น ทำให้ผิวของสาวๆดูเต่งตึงขึ้น แล้วก็เล็บแข็งแรงไม่เปราะขาดง่าย วันนี้ค่ะ พี่ตูนขอแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนไททูที่ร่างกายสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเมื่อดื่ม แล้วก็มีรสชาติขององุ่นขาว หอมๆหวานๆนะคะ สีของน้ำที่ชงออกมาก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ดื่มง่ายค่ะ ไม่คาว ที่สำคัญนะคะ อร่อย ก็ขอฝากไว้นะคะกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม HoriCollagen แล้วก็ไปเสิร์ชหาดูนะคะ